บอพลอยเป็นอะไรลูก หนาวบ่ บอพลอยต้องใส่หนาวปีนี้ โอ้นาโน อืมอากาศเย็นน้องน้องช้างก็หิวน้ำอยู่นะคะ โอ้ ปีนี้อารมณ์ไหนเนี่ย บอพลอยปีนี้อารมณ์ไหน โยนกระถาทิ้งตลอด ใส่จะหงุดหงิด ไม่อยากรักษาตำแหน่งแล้วบอบอพลอย กล้วยไปให้ช้าง บัวบานนะคะทีมบัวบาน
ที่ยืนตรงนี้ที่ยืนตรงนี้ ได้เป็นมังกร
นาโน
ชุดฟ้าข้างหลัง
แม่โจ้ แม่โจ้สวัสดี
นี่อยู่นี่อุ้มบุญอยู่นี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 ่อุ้มบุญอยู่นี่
อุ้มบุญ เราเปล่า โอ้ ทีมช้าง พาเลทช้างน้อย <laughs> ปีนี้เดินขบวนเร็วนะคะ ตั้งขบวนโอ้แดดออกละ แดดออกมาแล้วค่อยยังชั่วหน่อย ขบวนจะยาวถึงนู่นนะคะถ้าจะรอถ่ายจริงขบวนช้างท้ายข้างหลังนะ แดดออกแล้วพี่น้อง แดดออกจีจักหน่อย หนูบ่มักแต่ลมนั่นล่ะลมมันแห้งโพดเป็นตาย่าน อืม ลมน้อยๆพออย่าลมแห้งย่านป่ายมันลน ขบวนไปถึงนู่นแล้วนะคะ แค่รอถ่ายช้างท้ายนะคะ ช้างงาจะอยู่ท้ายนะคะ ช้างงาสวยๆช้างงาคือช้างพลายนะคะคือช้างเพศผู้นะคะ ส่วนช้างที่ไม่มีงาอ่า คือพังนะคะจะเรียกว่าพังนะคะ แต่ว่าอย่างสีดอเนี่ยเขาก็เป็นช้างเพศผู้แต่ไม่มีงา นะคะจะเรียกสีดอนะคะอันนี้ให้ความเข้าใจในเรื่องของ ช้างพังพลายนะคะเพื่อเพื่อความถูกต้องนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ช้างงางาสวยๆนะ ช้างพลายก็ไว้แห่งานนะคะแต่ช้างพังก็แห่งานได้เช่นกันนะคะ จังหวัดสุรินทร์จะไม่ได้เอาน้องช้างไป แบบใช้งานหนักอะไรเหมือนที่แบบบางคนจะคิดไปอีกแบบหนึ่งนะคะว่าเอาน้องไปทำงานหนักๆโดยเฉพาะช้างที่อยู่จังหวัดสุรินทร์จริงๆเขาจะเลี้ยงไว้ในบ้านนะคะแล้วก็ช่วยงานที่ ที่ศูนย์คดนะคะมีสองศูนย์นะคะ ช้างในโครงการจะมีเงินเดือนให้นะคะเท่าที่แม่รู้มานะคะ แต่ก็ต้องทำงานช่วยเหลือศูนย์เช่นกันนะคะ เป็นการพึ่งพึ่งพาอาศัยแล้วก็มีที่ก็จะแบ่งสรรปันส่วนที่ดินให้ปลูก ปลูกหญ้าปลูกต้นอ้อยนะคะอันนี้ไม่แน่ใจว่าได้ได้เชือกละกี่ไร่นะคะต่อหนึ่งเชือกนะคะหรือต่อหนึ่งครอบครัว อันนี้แม่ไม่แน่ใจเช่นกัน แต่ช้างคือช้างที่กินอาหารเยอะ แต่การเลี้ยงโดยรวมเราก็จะไม่ได้ให้เลี้ยงแบบกินจนอิ่มท้องแน่นอะไรเงี้ยก็เหมือน เหมือนคนกินพอดีนะคะ สังเกตท่านที่บอกว่าทำไมให้ช้างกินน้อยคือเขากินเรื่อยๆ จะไม่ให้กินแน่นจนเกินไปหรือกินน้อยจนเกินไปจนจนผอมโซนะคะ ต้องเข้าใจ ถ้าพี่ๆ ที่เลี้ยงช้างหรือศึกษาช้างหรือติดตามช่องช้าง YouTube นะคะก็จะพอรู้มีความรู้อยู่ในเรื่องนี้นะคะอาแม่ก็รู้คร่าวๆเนาะ คร่าวๆโดยรวมนิดหน่อย ขบวนรถ ผลไม้ช้างนะคะ โต๊ะจีนช้าง วงดุริยางค์ก็จะมีสอง มีอ่า ต้นขบวนหนึ่งแล้วก็ท้ายนะคะ โน่นนะคะอยู่ทางโน้นอีก ชุดหนึ่งนะคะ อืม ใช้โดรนก็จะได้ภาพทุกมุมนะคะมุมสูงมุมสวยๆนะคะ นี่ไงเทวดามาอย่างนี้ไงเลยคะวันนี้ฝนเลยจะตกด้วยทั้งหนาวด้วยลมเย็นด้วย ทุกปีร้อนมาก ช้างงา ช้างงาสวยๆก็จะมีหลายเชือกแต่ว่าถึงเวลาจริงๆสุดๆจริงๆเจ้าของต้องตัดออกนะคะเป็น กี่นิ้วเพื่อความ balance ของสุขภาพช้างนะคะ แต่บางบางบางช้างบางเจ้าของเขาก็ไม่ตัดเลยนะคะ แต่ยังมีท้ายอยู่อีกนะคะช้างยังไม่หมดนะคะแม่ยังไม่เดินไปที่อนุสาวรีย์พ่อจางวางนะคะยังหยุดรอตรงนี้ก่อน เอาเก็บเก็บคลิปตรงนี้ให้หมดก่อนคงจะเปลี่ยนบ้าง
ให้อันนี้เหรียญทอง นี่ไงไอ้น้องนี่ไงนี่ไง
ไอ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 นี่ไงชื่ออะไรช่วยบอกหน่อยไอ
จำได้ละจำได้ละเดี๋ยวเดี๋ยวขอชื่อหน่อยลืม
ชื่อชื่อชื่อ อ่ะอ่ะชื่ออะไรนะนี่นายชื่ออะไร
ลืมชื่อจำได้แต่หน้า
อ้าวนู่เธอบาเบยชั่วโมงโอ้ย
ผมชื่อ
กุหลาบดำกุหลาบกุหลาบแดงไม่ได้บอ โอ้กุหลาบแดงอ่านักมวยนะคะกุหลาบดำนะคะ โอ้ยอันนี้น้องอะไรจ๊ะ เพชรพันล้าน โอ้น้องเพชรพันล้านน่ารักตะมุตะมิอืม เพชร เพชรพันล้านน้อง กี่เดือนแล้วนะเนี่ยน้อง ทีมนักมวยน่ารักตะมุตะมินะคะ โอ้ยหนาวแทนแท้ ลาเอ้ยลากำแพง นักมวยนี่โรงเรียนอะไรเนาะ นักมวยเดินให้ตามเพชรพันล้านล่ะลูก <laughs> น้อง น้องแบบต้องแบบนักมวยไม่ใส่เสื้อไง ตามแม่เขาน่ะนะแม่เขาอยู่ข้างหน้านะ แน่ นี่ ร้องหาแม่นะเออแม่ผมดู ดูแม่ผมอยู่นู่น แม่อยู่นู่นไงคะ ริมสุดไง แม่น้องไง อืมกลางหมัดให้สุดลูก อัปคัด ต่อยลม <laughs> หนาวมากต่อยลมลูก <laughs> มวยต่อยลมลูก <laughs> เป็นว่ามวยรุ่นจิ๋วนะคะหนูเสื้อไม่ใส่โอ้ยสนุกหนานหนุกหนานเขาแหละ ไม่หนาวหนุกหนาน หัวนมหัวนมหัวนมตั้งครับแม่ครับแม่ครับ
เอาเลยเอา
นักท่องเที่ยวก็จะอยู่อ่ารอเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะกลับไปทางนู้นทั้งหมดนะคะ <laughs> จะรอชมอ่ารอบข้างถนนไปก่อนนะคะช่วงนี้ก็จะการจราจรบางบางส่วนที่เดินตั้งขบวนก็จะปิดนะคะ ปีนี้แม่อาจจะบอกรายละเอียดเยอะไปหน่อยนะคะขอพูดบ้างนะคลิปนี้ เพราะว่าทุกปีที่ถ่ายทำตอนตั้งขบวนนะแม่จะไม่ค่อยไม่ค่อยพูดรายละเอียดเข้าไปปีกย่อยนะคะ ให้ชมแต่คลิปอย่างเดียว อืม แม่เขาร้องหาลูกเขา เอ้ยไม่ใช่แม่สิพ่อ แม่อยู่ไหน แม่อยู่ไหนเอ่ย <laughs> ลงโมจนาจะเกิด เอ้ย เอาผ้าห่มไหมครับ <laughs> เด็กๆไม่หนาวพี่พี่ผู้ใหญ่หนาวเฉยเลย เด็กเด็กๆกี้ก็มันได้ดึงไว้เนาะสรูลกันกีตนะ โอ้กอดอกเลย <laughs> หนาว ไอปีร้อนๆก็ไม่ให้ผมมาเดินแบบนี้เนาะเนาะคุณครูโรงเรียนไหนนี่ <laughs> ปีร้อนๆก็ไม่ให้ผมเดินงี้เนาะ เออให้ผมเดินปีหนาวเฉยเลยคุณครูต้องต่อว่าคุณครูหน่อยแล้ว <laughs> นะคะมวยไทยเอกลักษณ์ไทยนะคะหวังว่าคงไม่มีใครเอาไปเคลมนะคะมวยไทย <laughs> เคลมบ่อยๆ อันนี้หยอกหยอกนะคะหยอกหยอกหยอกกันเล่นนะคะ ไทยเขมรลาวพี่น้องกันทั้งหมดนะคะทั้งทั้งโลกอะค่ะพี่น้องกันทั้งหมด นั่นไง เป่านะคะการเป่า ก็เป็น นะคะเป็นการเป่านะคะ อูฐช้างนะคะ <laughs> นี่เด็กๆด้วย นักท่องเที่ยวก็จะชอบนะคะ ไม่มีที่ไหนจังหวัดไหนที่จัดใหญ่เท่าจังจังหวัดสุรินทร์คืองานช้างสุรินทร์แล้วนะคะ คุณมาดูที่นี่คุณคุ้มมากเลยนะคะถ้าไปเสียค่าบัตรเข้าไปชมงานช้างนะคะเพราะว่าช้างแสดงเยอะมากนะคะแล้วก็ หน้าตาการตาน่ะแม่ชมบ่อยแล้วนะ ช้างงากำลังหนุ่มอ้อๆกำลังอ้อๆกันละ สักประมาณกี่ขวบเนาะนี่ คาดจากสายตานะคะสี่ห้าขวบ ห้าหกขวบได้ไหม สร้อยเพชร ถ้าก็อยากให้จำชื่อช้างเขาได้นะคะก็จะเขียนชื่อไว้ที่ตัวน้องช้าง <laughs> ปีนี้ขอเก็บรายละเอียดขบวนแห่ให้ครบนะคะ ชรินทร์นะ สามสิบยังแจ๋วผ่านไปนะคะ เด็กๆก็จะชอบใจมากนะคะ ปีนี้ คนที่เอารถยนต์มาจอดนี่ ผิดพลาดอย่างมากเลยนะคะ สติ เจ้าของน่าจะไม่อยู่นะคะ ท้ายขบวนต้นขบวนนะคะ อาหารนะคะ อาหารให้น้องๆ จุดให้อาหารนะคะ เก็บ โอ้ลมแรงมาก ถือกล้องยังพัดเลยนะคะ น้องโมหิวแป๊บนึงอ่ะเดินไปกินไปลูก เดินไปกินไปก่อน แบ่งหญ้านะครับ จระเข้ฟาด ไหนจระเข้ฟาดหางท่านผู้ชมให้ดูหน่อย หนาวไหมไม่หนาว อย่าลืม
啊，四年游览，它是由四年农业皇皇家农业大学的，虽然今年我们没有呃游览的比赛，但是呃我们还有这个游览给大家走到。
นักท่องเที่ยวเยอะเหมือนเดิมค่ะ
えーラチャバンコン大学によるゾウさんの餌の出しが入ってきました。
ค่ะสำหรับในขบวนเลี้ยงอาหารช้างนะคะที่เป็นขบวนที่เรียกว่าพืชผักนานานำมาสร้างสรรค์นะคะจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์นะคะซึ่งก็มีของผู้ใหญ่นะคะขบวนเข้ามาด้วยนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งบริษัทในเครือสหพัฒน์ธนาภิบูลนะคะผู้ริเริ่มโครงการช้างหิวช้างป่วยผู้ช่วยคุณช้างนั่นเอง
ขบวนที่กำลังผ่านหน้านี้เป็นก็คือขบวน พระเสวตนะฮะพระเสวตผู้บารมีศรีสัตไทยจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์นะครับแล้วก็มีช้างพลายทองแท้ควานช้างนะครับแล้วก็ถือว่าช้าง คู่บารมีพระมหากษัตริย์ซึ่งได้จัดให้กับทุกท่านได้ดูได้ชมกันด้วยนะครับ
เนี้ยเนี้ย เนี้ยเนี้ยไง เนี้ยระวังระวังลูก คนจะแน่นเดี๋ยวคนก็จะมาเต็มตรงนี้นะคะ ต้องหาทาง
次は
อาโนนะ
大阪の悪像のパレードです。
นู่นน่ะสาม
เอาละครับแล้วก็ที่เห็นเข้ามานะครับสส
ทีมบัวบาน
คนบ้านเรานะครับสสประกรณ์มุ่งเจริญพรนะครับในฐานะที่เป็นนายกสมาคมมวยไทยภาคอีสานด้วยนะครับ
ค่ะนำขบวนเลิศล้ำศิลปะมวยไทยนะคะเข้าสู่บริเวณลานอนุสาวรีย์พระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางขอเสียงปรบมือต้อนรับขบวนเลิศล้ำศิลปะมวยไทยค่ะ
ครับนี่ก็คนที่กำลังจะลงที่เกิดช้างก็คือสจแม็กครับพัทรชัยมุ่งเจริญพรครับนายกสมาคมกีฬาต้นกล้ามวยไทยครับ
อ้าวซอ มวยไทยแม่ลูกอ่อน มวยไทยไม่ได้ใส่เสื้อครับ
ยกที่สวยที่สุดครับนักตบจังหวัดสจโจ ครับครับนะฮะสจอันนะฮะวีรเทพรองต่อ รองธีรศักดิ์นะครับเชิญนะครับสจ แก้วนะฮะแล้วก็นายกสมาคมต้นกล้าครับสจพัทรพร นะครับ
ภาพที่เจอเมื่อเช้า
ตากล้องขึ้นด้านบนได้นะครับตากล้องขึ้นด้านบนได้ ท่านปลัดอบจนะครับนำทีม ถ่ายภาพจากด้านล่างเสร็จจากด้านบนอีกทีหนึ่งจะสวยนะฮะ
แล้วก็คิดในราคาเพียงแค่อัตราการนั่งนะคะคนละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะคะท่านนั่งได้ถึงยี่สิบนาทีเต็มเลยทีเดียวค่ะ
Of the elephant, the elephant can feel frustrated uh, uh, walking in town because they walk in, in, in the village it's not there were so not so many people, so they can walk free, freely. But walking in town with so many people, so you have to be very careful. And then uh, in order to uh, uh, approach or take a picture of the elephant, could you
สู่บริเวณจุดสำคัญสำคัญของการจัดงานอย่างลงตัวมากๆเลยนะคะโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ของเราท่านพิจิตรบุญพันธ์นั้นท่านก็มีดำรินะคะว่าให้นักท่องเที่ยวสามารถมาจอดรถได้ฟรีเลยที่บริเวณศาลากลางหลังเก่าหรือว่าที่ทำนะคะขอสนับสนุนนะคะก็บรรยากาศเราจะทิ้งเป็นบรรยากาศแห่งความประทับใจให้กับท่านนะคะนั่งแท็กซี่ช้างนะคะไปเรื่อยๆ
โอ้โห
คลิปโต๊ะจีนช้างในวันนี้นะคะ แม่ก็ขออ่า จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ความประทับใจความสนุกสนานมีให้ทุกปีนะคะ งานประจำปีของจังหวัดสุรินทร์ก็คือ งานช้างสุรินทร์นะคะ หากนักท่องเที่ยวท่านใดอยากมาเที่ยวก็ลองดูสักครั้งนะคะ สัก สักคิดว่าปีไหนสะดวกมาก็จะเป็นประมาณเดือนพฤศจิกายนนะคะ ทุกปีนะคะ หากรับชมคลิปแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ หากแม้ได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ พบกันกับคลิปงานช้างอีกครั้งหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ